เรื่องนี้แม่ของผมเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจแกมาตลอดชีวิต แม่ของผม ปีนี้อายุราวๆ แปดสิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แกเกิดและเติบโตในบ้านไม้เก่าๆ แถบคลองสามวา ซึ่งเมื่อก่อนที่นั่นยังเป็นเขตมีนบุรี สมัยนั้นรอบบ้านเป็นทุ่งนาไกลสุดตา กลางคืน มืดสนิท มีเพียงแสงตะเกียงน้ำมันกระพริบไหว บางคืนมีหมอกขาวลอยต่ำ คลุมไปทั่วคูคลอง ยายของแม่เป็นคนเคร่งในความเชื่อแบบชาวมอญโบราณ และสิ่งที่ยายเคารพที่สุด ไม่ใช่พระ ไม่ใช่เทพเจ้า แต่เป็นผีงู ยายเล่าว่า ผีงูเป็นวิญญาณผู้คุ้มครองบ้าน คอยปกปักรักษาไม่ให้ภัยร้ายเข้ามา แต่ถ้าไม่บูชาด้วยความเคารพ มันจะนำเคราะห์ร้ายมาสู่คนในบ้าน ทุกปีจะมีพิธีเล็กๆ ยายจะปูเสื่อกลางห้องไม้ วางไข่ไก่สด น้ำเปล่า ดอกไม้ จุดธูปเทียน ควันลอยคลุ้งไปทั่ว จากนั้นยายจะสวดถ้อยคำโบราณ เสียงต่ำ ลึก และยาว เสียงนั้นปนกับเสียงลมลอดฝาไม้ ทำให้ทั้งบ้านดูน่าขนลุกขึ้นทุกทีที่มีพิธี แม่เล่าว่า ตั้งแต่จำความได้ งูจะเลื้อยเข้ามาในบ้านบ่อยมาก บางครั้งเลื้อยผ่านใต้ถุน บางครั้งโผล่มากลางห้องอย่างหน้าตาเฉย บางทีก็เห็นแค่หาง หายวับไปหลังตู้ พอช่วยกันหา กลับหาไม่เจอ เหมือนมันหายไปกับอากาศ แต่ความรู้สึกว่ามีสายตาเย็นๆ จ้องอยู่จากความมืด มันไม่เคยหายไปเลย แม่ในวัยเด็ก กลัวจนตัวสั่นทุกครั้ง เพราะถ้างูเป็นงูพิษแล้วหาไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันจะโผล่มากัดเมื่อไหร่ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อย จนกลายเป็นเรื่องปกติของบ้าน แล้ววันหนึ่ง ยายก็จากไปอย่างสงบ หลังงานศพ งูที่เคยเห็นบ่อยๆ ก็หายไปนานหลายเดือน ทุกคนเริ่มคิดว่า ผีงูอาจจากไปพร้อมยายแล้ว แต่ความจริงเพิ่งเริ่มต้น คืนหนึ่ง แม่ตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียง ครืด ครืด เสียงนั้นอยู่ข้างเตียง แม่ค่อยๆเงยหน้ามอง งูตัวใหญ่ ลำตัวมันวาวในแสงตะเกียง มันเลื้อยช้าๆ สายตาจ้องแม่ตรงๆ เป็นงูเห่าเบิกคอสูง และไม่ขยับแม้แต่น้อย หลังจากคืนนั้น งูเริ่มกลับมาอีกครั้ง และเป็นงูพิษเกือบทุกตัว งูเห่า งูสามเหลี่ยม บางตัวใหญ่จนพื้นไม้สั่นเมื่อมันขยับ ทุกครั้งที่เจอ มันอยู่ใกล้เกินไป เหมือนตั้งใจมาหาแม่โดยเฉพาะ แม่แม้จะกลัว แต่ก็ไม่เคยหนี หยิบไม้หรืออะไรก็ได้ ฟาดงูจนตาย ทุกครั้งที่งูตาย บ้านยิ่งเงียบ เงียบเหมือนมีบางอย่าง เฝ้ามองจากความมืด แม่เล่าเรื่องนี้ทีไร น้ำเสียงยังมีทั้งความกลัว และความเคารพ เพราะแม่ไม่รู้เลยว่า ผีงูที่ยายบูชา เป็นผู้ปกป้องบ้าน หรือเป็นสิ่งที่กำลังตามทวงบางอย่างคืน ทุกวันนี้ แม่ยังฝันถึงงูอยู่บ่อยๆ และทุกครั้ง มันจ้องมอง เหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง ที่แม่ไม่กล้าถามมัน